Google เปิด Doodles รับซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game 2 ให้เราได้เล่นเกม AEIOU หยุดเอาใจวัยรุ่นโกโกวา ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตลูกเล่นใหม่จาก Google ในช่วงนี้นะครับ โดยทาง Google ได้เปิด Doodles รับซีรีส์ดังอย่าง Squid Game 2 ที่ตอนนี้นะครับ ซีรีส์อย่าง Squid Game 2 ก็มีการโปรโมทในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย พร้อมเตรียมฉาย EP แรกในวันที่ 26 ธันวาคม 67 นี้ โดย Doodle Squid Game 2 จาก Google นะครับ จะเป็นเกม AEIOU หยุด หรือเรียกแบบไทยๆว่าเกมโกโกวา หรือเกมที่ตุ๊กตายองฮี ได้ร้องว่ามุกุงฮวาโกซีพีออซึมนิดา ซึ่งเราต้องเดินไปจนถึงเส้นชัยให้ได้ ก่อนที่ตุ๊กตาจะหันกลับมานะครับ ซึ่งหากเราหยุดไม่ทันก็จะโดนคัดออก ซึ่งหากใครที่อยากเล่นนะครับ ให้เข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Squid Game หรือว่า Squid Game 2 เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ เมื่อเราพิมพ์คำค้นหาเรียบร้อยแล้ว จะมีแถบสีน้ำตาล สัญลักษณ์วงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมอยู่ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ จะมีเกมให้เราได้เล่น ซึ่งจะมีตุ๊กตายองฮีจำลองนะครับ แล้วก็มีผู้คุมจำลอง 2 คนประกบอยู่ โดยเรามีตัวละครทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ซึ่งเกมก็จะมีปุ่มให้เรากดเดินหน้าและหยุดนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนนะครับ
무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 꽃이 피었 습 니 다.
ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดหยุดไม่ทัน ตัวละครก็จะค่อยๆหลุดออกไปทีละตัวนะครับ
무궁 화 꽃이 피었습니다.
ซึ่งจังหวะนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็ความช้าแตกต่างกัน
무 궁 화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
무궁화 꽃이 피었습니다.
นี่นะครับ ชนะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครอยากลองเล่นดูก็สามารถเข้าไปเล่นได้ สำหรับการโปรโมท Squid Game 2 ในไทยปีนี้นะครับ ทาง Netflix ก็ได้นำคำว่าโกโกวาจากการเรียกเพี้ยน จนเป็นกระแสมาใช้ในการโปรโมท พร้อมนำเจ้าของเพลงชุดโกโกวาจากต๋องแต่งแฟมิลี่มาร่วมเปิดงาน นอกจากนี้นะครับยังมีการสร้างตุ๊กตายองฮีหรือว่าตุ๊กตาโกโกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลก บุกยึดแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกองกำลังผู้คุม โดยล่องผ่านตั้งแต่สะพานพุทธไปจนถึงไอคอนสยาม ซึ่งตัวตุ๊กตายองฮีหรือว่าตุ๊กตาโกโกวานี้นะครับ มีความสูงถึง 12 เมตร หรือเท่ากับตึก 4 ชั้น พร้อม mechanic ให้ตุ๊กตายองฮีหรือว่าตุ๊กตาโกโกวานี้นะครับหลบสะพานที่เตี้ยที่สุดอย่างสะพานพุทธและทำให้หัวตุ๊กตาหมุนได้ ดวงตาของตุ๊กตายองฮีนะครับก็ต้องสามารถยิงไฟได้ด้วย โดยการสร้างโชว์นี้นะครับใช้เวลาถึง 8 เดือน และทีมงานกว่า 200 ชีวิต จนได้เป็นผลงานสุดอลังการครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THailand Future is coming. Let's go with NEOTECH_Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_Thailand.